สร้างไฟล์ก่อน
เมื่อกี้หนูเดินไปเขาบอกว่า
เซฟงานก่อน
เขาไปไหนมา ตอนตั้งแต่ตอนหนูมา
ไฟล์อะไรอ่ะ
01ไฟล์ match sheet
ไฟล์ match sheet
เดือน5
แล้วพอมาถึงก็ขาเข้าไปออกแบบอ๋อ
save
อืม
เดี๋ยวนะ
ไปอย่างว่าไป
นี่เราอันนี้คือของมี่
อืม
ไปต่อ แล้วเพื่อ ไปแล้วเนาะ ไม่ไม่เดี๋ยวพีซีเขาเดินไปเดี๋ยวเดินไปเขาบอกให้ไปหลังบ้าน แค่นี้นะสามี
อันนี้เปลี่ยนให้เป็นเดือน5 อันนี้ถูกต้อง
อืม
อันนี้เปลี่ยนเดือน เป็นเดือน5กดคลิกทีนึงให้เป็นเครื่องหมายบวกเล็กๆแบบนี้แล้วลาก คลิกกดค้างแล้วลาก
อืมโอเค
พฤษภามี31วันค่ะ
ฝากให้คุณปาเซ็นให้หนูหน่อยนะ
เขาอยู่ไหนก่อน เขาอยู่ข้างบนไม่ใช่
แจ้งเขาไปได้แล้วว่าหนูจะออก
เขาไม่เซ็นให้เธอหรอ
เออเขาไม่เซ็นให้หนูนี่แหละ
เธอก็มโนจิต
ลาออกแบบถูกๆนี่แหละถูกต้องนี่แหละ ก็จะนัดวันออกเขาก็จะได้หาคนหน่อย
ให้วางโทรศัพท์นะเสร็จแล้วที่จะไปดูตารางรอบของคุณนะ ที่ยังเปิดค้างไว้อยู่เนี่ยปั๊บเขาให้
อืมอืม
แล้วเราจะก๊อปตัวนี้ นี่คือรอบของคุณ รอบเวลาของคุณ
ครับ
ก๊อปปี้แล้วเอามาวางในไฟล์นี้
เอาที่สร้างเอาไว้
ใช่ วางก่อนปึ๊บ อันนี้จะเป็นรหัสคุณ067066
เอาจำได้ด้วย
เทพไง
เก่งเนาะ
จำแม่นเป็นลูกบวชบอกให้
อือหือ
เวลาเราใส่ศูนย์ก็ต้องมีเนี่ยมีขีดขั้นไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหายเนาะ
จ้ะ
เสร็จแล้วทีนี้วิธีการที่ทำที่ง่ายที่สุด เราก็จะมาดูว่าตัวเนี้ยเราจะทำวิธีการครอบก่อนครอบวันหยุดของพนักงานจะมีได้ไม่เกิน 6 วัน
ครับ
พาไปทำวิธีง่าย มาดูที่คำว่ากดรูปกล้องปุ๊บแล้ว replace replace แล้วคุณใส่ตัวแรกที่คุณต้องการจะค้นหาอย่างสมมติว่า 14 ข้างบนเป็นเลข 14 ข้างล่างเวลาจะ match ต้องเป็น 14W 14W อย่างนี้ปุ๊บ แล้วเราก็กด replace all ปุ๊บ โอเค มันจะขึ้น 10 ตัวไหนที่เป็น 14 มันก็จะเป็น 14W ทั้งหมด
อืม
มันจะง่าย แต่ว่าเราจะมาดู 05 เอ้าลืมต้องคุมทุกครั้งนะคุณ
ครับ
คุมให้เป็นสีฟ้าทุกครั้ง แล้วก็ ใส่ 5
อืม
ข้างล่างจะเป็น ถ้าเกิดเป็นเลขตัวเดียวข้างหน้าต้องมี 0 05 W
อืม
replace all แล้วก็โอเค มันก็จะแจ้งทุกตัวที่เป็น 05 และเป็น 5 ก็จะเป็น 05 W ทันที
ครับผม
ต่อไปจะเป็น 2แล้วเป็น 02W replace all ปั๊บมันก็จะขึ้นโอเค ทีนี้ข้างบนไอ้ตัว x เนี่ย เราจะเปลี่ยน
แอร์เครื่องที่ไม่รู้จะวางไหน
เราจะเปลี่ยนจาก x ให้เป็น
ตลอด ยังไม่กล้า
14W เอ้ย 14F
ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่แป๊บนึง
14 14F F ต้องเป็นตัวใหญ่ replace all
อืม
อ่ะครบหมดแล้วทีนี้
ครับผมได้ครับพี่
อ่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วทีนี้คุณก็จะต้อง save มันถ้าตอนนี้เราตั้งชื่อไฟล์กันแล้วว่าเป็นไฟล์ตารางรอบพนักงานใหม่105ปุ๊บปุ๊บแล้วก็ save ทับได้เลย
อืม
yes เรา save แล้วเดี๋ยว save
เดี๋ยว
พี่หน่อย พี่เมย์ไม่ match ตารางรอบให้น้องตัวเอง ของพี่หน่อยของเราก็ไม่ได้ match ใช่ไหม
ไม่ได้เหมือนกันพี่หนิงรวบได้ไหม
ได้ก็คงต้องอย่างนั้นน่ะเนาะ
พี่หนิงน่ารักมาก
จริง ๆ เราบอกว่ามาเราจะ match ให้เธอก็อีอาอีอาไม่จบสักที
เสร็จแล้วไงต่อพี่เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้ว
อ๋อพอได้ไฟล์แล้วก็อ่ะ
เราต้องเอาไฟล์รวบอะทั้งหมด
อืม
แล้วก็ต้องเอาไฟล์ลูกน้องเรามาใส่ มิมี่เอาแฟลชไดรฟ์เธอมาสิแฟลชไดรฟ์เราอะแล้วแฟลชไดรฟ์